ช่วงเวลาต่อจากนี้เราจะเข้าไปสู่โลกของคนตายเพื่อฟังเรื่องเล่าผีในตอนตีสาม บุญหนัก เวลาเราคบเพื่อนหรือสนิทกับใครลองสังเกตดูว่าคนบางคนที่มีจิตเป็นกุศลว่าจะคบกับกัลยาณมิตรที่มีจิตในทำนองเดียวกันแบบโบราณท่านว่าศีลเสมอกัน คนชอบทำบุญก็จะไปคบหาคนที่ชอบทำบุญด้วยกัน ฉันเองเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวแบบไหว้พระหรือวัดเก่าแก่แบบโบราณสถานซึ่งก็เป็นทำนองเดียวกันกับคนข้างตัวว่างๆก็จะตลอนตลอนไปเที่ยวตามวัดในจังหวัดต่างๆหาที่ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์หาอะไรอร่อยๆกินแล้วก็กลับบ้านอย่างมีความสุข เช่นกันคนที่ชอบการพนันไปเทคไปบาร์ไปกินเหล้าไปเที่ยวผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าไปคบกับเพื่อนที่ชอบแบบนั้นเหมือนกันไม่อย่างนั้นก็คงจะคบกันไปได้ยาก คนที่ชอบทำบุญบางครั้งก็จะมีใครมาขอส่วนบุญเช่นพระที่บวชใหม่ที่เขาลือกันว่าบุญแรงเพราะศีลนั้นยังบริสุทธิ์อยู่ ฉันเองก็ยังเคยรอหน้าโบสถ์เพื่อที่จะใส่บาตรให้กับพระบวชใหม่ที่โบราณเขาว่าได้อานิสงส์แรงพระใหม่จะเคร่งในธรรมวินัยทำให้วิญญาณเล่ร่อนและภูตผีอาจจะออกมาขอส่วนบุญ เพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่าบวชใหม่ไปอยู่วัดตามต่างจังหวัดเงียบๆจะมีคนมาเคาะประตูกุฏิยามวิกาลบ้างหรือบางคนที่กำลังเดินจงกรมอยู่ก็จะเห็นเป็นเงาหรือเสียงอะไรบ้าง บางทีก็อาจจะเป็นจิตนิวรณ์ไปเองเพราะไม่คุ้นเคยกับบรรยากาศที่วังเวงในวัดเลยมีความกลัวและคิดไปเองซึ่งพระอาจารย์ก็จะสอนให้แผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณทุกครั้งที่ปฏิบัติธรรม ในภาษาไทยการบวชมีอยู่สองคำหากบวชเป็นสามเณรก็จะเรียกว่าบรรพชาส่วนการบวชเป็นพระภิกษุก็จะเรียกว่าอุปสมบทเป็นอานิสงส์พิเศษที่พ่อแม่จะได้รับโดยอัตโนมัติเมื่อลูกบวชไม่ต้องอนุโมทนาด้วย คนข้างตัวเคยบวชครั้งแรกตอนเรียนมหาวิทยาลัยปีสองตอนนั้นอายุได้แค่ยี่สิบเอ็ดปีที่วัดแถวๆบ้าน พอในคืนแรกก็จะมีคนมาเตือนให้ระวังสิ่งที่มองไม่เห็นมาขอส่วนบุญตอนฟังก็เฉยๆไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ทว่าในคืนนั้นพระใหม่ได้จำวัดในกุฏิคนเดียวปกติวัดในกรุงเทพเพราะพระใหม่ทำวัดเย็นแล้วก็ไม่มีอะไรมากได้ฉันน้ำปานะแล้วก็จะจำวัดแค่สองสามทุ่มเท่านั้น เวลาล่วงไปไม่นานเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มซึ่งจำวัดได้สักพักเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจับใจความไม่ได้เป็นเสียงที่บอกไม่ถูกว่าเป็นเสียงของอะไรดังมาจากหน้าต่างวู่วู่วิววิวเป็นเสียงที่เกิดมาไม่เคยได้ยินมาก่อน ได้ยินเสียงชัดเจนเพราะหน้าต่างนั้นเตี้ยเขาก็ต้องระวังตัวอยู่แล้วเลยตั้งใจจะสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับสัมภเวสีต่างๆที่มาขอส่วนบุญ พอสวดมนต์เสร็จฟังเสียงไปสักพักประมาณสิบนาทีเสียงนั้นก็ได้หยุดลง ในวันรุ่งขึ้นพระพี่เลี้ยงก็ได้มาถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเมื่อคืนเขาก็ได้เล่าให้ฟังอาจจะเป็นเปรตมาขอส่วนบุญปรากฏว่าพระใหม่นั้นโดนกันทั่วสมดังคำเตือน ส่วนการบวชครั้งที่สองเขาไปบวชที่วัดไทยในพุทธคยาประเทศอินเดียช่วงประมาณเดือนตุลาคมที่แล้วเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่เสด็จสวรรคตลง คราวนี้ไม่ได้เจอวิญญาณอะไรแต่มีบททดสอบสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวคือมีมารมาผจญเกิดท้องเสียถ่ายไปสิบกว่าครั้งจนอ่อนเพลียแต่ก็ยังประคองตัวมาได้จนสึก เรื่องพระใหม่กับเปรตนี่ได้ยินหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ค่อยจะได้มีใครเห็นตัวมากนักนอกจากจะได้ยินเสียงโหยหวนสูงๆต่ำๆแบบที่เล่าข้างต้นแล้วก็เล่ากันว่าเป็นเสียงเปรต แม้กระทั่งในวัดกลางกรุงเทพแบบวัดบวรนิเวศวิหารหรือวัดสุทัศน์ที่มีสมญานามว่าแล้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์หรือวัดตรีทศเทพ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระสังกิจคุณแห่งวัดตรีทศเทพเคยได้ยินเสียงเปรตและเห็นเปรตที่วัดตรีทศเทพ ในส่วนวัดบวรนี้ก็มีพระเณรนั้นต่างเล่าขานกันว่าได้ยินเสียงเปรตที่ตำหนักทรงพรต เขาว่ากันว่าคุณชายทองน้อยหรือหม่อมราชวงศ์ทองน้อยทองใหญ่เคยมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบวรได้ยินเสียงเปรตร้องยามวิกาลหลายครั้งขณะคิดว่าจะเอาเครื่องอัดเสียงมาบันทึกเสียงเปรต ปรากฏว่าพอจะกดบันทึกเสียงจริงๆเปรตมันก็ไม่มาตามนัดเสียงอย่างนั้นแต่พอไม่ได้เตรียมมันก็มาโหยหวนเหมือนเดิม สมเด็จพระญาณสังวรท่านทรงให้คำแนะนำแก่พระที่บวชใหม่ว่าให้ถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลไปให้เสียงนั้นก็จะหายไปจะไม่มาร้องโหยหวนคร่ำครวญขอส่วนบุญอีก ส่วนเรื่องวิญญาณมาขอส่วนบุญนี่ไม่ใช่เจอกันแค่พระบวชใหม่เท่านั้นเพื่อนฉันที่ไปวัดนั่งปฏิบัติธรรมที่วัดแถวภาคอีสานก็ได้เจอจังๆเหมือนกัน โดยที่นอนในกุฏิใกล้ป่ากุฏิละสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่คนหนึ่งนอนห้องข้างบนอีกคนก็นอนห้องข้างล่าง คืนแรกผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทว่าในคืนที่สองเกิดสลับกันนอนเธอขึ้นไปนอนห้องข้างบนแทนอีกคนหนึ่ง ระหว่างที่กำลังจะนั่งสมาธิตอนดึกเธอก็ได้ยินเสียงลากอ่างสังกะสีนอกบ้านดังโคลงเคลงเสียงเดินไปมาบนใบไม้แห้งรอบบ้านดังกรอบแกรบ แล้วเสียงนั้นก็ได้เดินเข้ามาในบ้านขึ้นบันไดมาอยู่ที่หน้าห้องของเธอแล้วก็ได้เดินวนลงวนขึ้นหลายรอบ ตอนแรกเธอก็นึกโมโหเพื่อนร่วมบ้านว่าดึกดื่นเที่ยงคืนขนาดนี้ทำไมไม่รู้จักหลับจักนอนเดินวนไปมาอยู่ได้หรืออาจจะออกไปเดินจงกรมหรือเปล่าเธอจึงพยายามนั่งสมาธิโดยไม่สนใจเสียงต่างๆที่ดังขึ้นรอบบ้าน แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะเสียงนั้นเดินไปมาทั้งคืนจนเธอนั้นแทบไม่ได้นอนเลย เช้าวันต่อมาเธอจึงเดินตาคล้ำเพราะอดนอนออกมาทำวัดเช้าเจอกับเพื่อนร่วมห้องที่เป็นแพนด้าพอๆกันแล้วสอบถามกันได้ความว่าต่างคนก็ต่างได้ยินเสียงแต่ก็นึกว่าอีกฝ่ายเป็นคนทำเสียงดังจนพอหลายชั่วโมงเข้าถึงได้ถึงบางอ้อว่าที่ได้ยินน่ะมันไม่น่าจะเป็นคน
ข้า เลือกเจ้าไว้ เจ้าคือทายาทคนต่อไป